สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยตะวันรายการอาหารตอนเช้าอยู่ในเฮียนผมครับที่บ้านผมล่ะ ผมมีหลังนึงมีหลังนึงมีหลังนึงคนละหาพี่น้องว่าจักบอกสิหรอก ธรรมดาละบ้านมันอยู่แต่เช้ามื้อนี้เมนูเด็ด เมนูมากกับผมแกงสิไปแกงปลากด ปลากดใส่ผักบัวผักซี่ซดน้ำ มื้อนี้ เสียตัวนี้ครับผมโปรโมท วันนี้เบอร์โทรเด้ งามบ่ ผืนละ300ครับ
หันหลังเพิ่นนะ
ข้างหลังก็มีรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยงามเด้ รอพร้อมผมได้ใส่ขันใส่แล้วบ่รอหรือว่าบ่มีขันใส่เสียรุ่งโรจน์เขาไปรอครับ แม่บ้านก็ได้ครับแม่บ้านอยากได้ก็ได้เด้อ ตอนนี้บาทนอ250 บาทครับผมแพง <laughs> ค่าส่ง50 บาทแล้วแหละมัน300พอดีลูกไส้เห็นมาโปรโมทให้พี่น้องครับพี่น้องมางามเด้อครับ เสียรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ดีครับ ตอนนี้เสียเขาขั้วเด้อให้ได้ทั้งสองมา ครับ เมนูครับ เมนูที่ต้มแล้วก็ จะลาบน้อยๆครับลาบต้มส่วนน้ำคือเก่าปลากดครับปลากด บ้านเฮานี่ล่ะซื้อมาจากตลาดมันตะวัด ว่าไงหรอกปลากดหน่อยเพราะตลาดไม่เย็น ปกติมัน อันนั้นก็แซ่บกันปกติก็แซ่บด้วยกันขันมันเฮาอะ ก้อยก้อยก็ก้อยได้กันนี่ ปลากดกับก้อยได้กัน หัวนี่แกงดอก สิมันเสียวลาบน้อย ลาบบ่หลายดอกมันเมนูหลายอยู่ แต่ว่าเขาก็น้องเยอะกันไม่หลาย มื้อนี้ เป็นมื้อสำคัญมื้อหนึ่ง ของพี่น้องคนไทยเฮาทั่วประเทศ พี่น้องอย่าลืมออกมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกตั้งเด้อมื้อนี้อย่าลืมมาใส่ครับห้ามนอนหลับทับสิทธิ์จะนอนกินของง่ายแล้วผมก็จะไปกัน บ้านผมอยู่วัดนี่แหละครับเลือกตั้งอยู่วัด บ้านปากแกปลาห้อยล่ะ กินแล้วเขากินน้ำไม่ได้กินสู้พี่น้องกินแล้วจะไปตั้งวัดหมดแล้วครับไป เลือกตั้งพี่น้องอย่าลืมครับพ่อแม่พี่น้องไม่รักแฟนเพลงสู่ขู่ทุกคน มื้อนี้มื้อสำคัญมื้อหนึงครับของพี่น้องชาวไทยครับ อย่าลืมไปออกสิทธิ์ใส่เสียง ห้ามนอนหลับทับสิทธิ์นะเอาออกไปที่เขาเราผมก็จะไปกัน ตอนนี้สิลาปลา ที่เขาก็นึกส่งไป ครับพี่น้องเด้อ ผมสิทิม เบอร์โทรไว้ ตั้งอัน ไล่ใต้คลิปนี้เด้อ
ครับ
เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ครับอันนี้ไล่บ่ ครับพี่น้องได้ครับมาครับ สวยเลยครับ ได้เลยครับเด้อมีอยู่ประมาณสักประมาณแล้วครับ30 ตัว พี่น้องอยากได้ก็ ทิม เบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนี้ละ ครับอดีไลน์ไว้ พี่น้องอยากได้ก็สั่งจองมาครับ มันผ่าแบบพอดีนะครับพี่น้องซื้อไปมาบายไปเลยครับ ผ่าในเนื้อดีครับที่สุด 100% หมดเลยว่ามันเสียไม่เห็นเอาหลอกมันพี่น้องได้เห็นแบบดีนะครับหาพี่น้องไว้อย่างไรเป็นที่ระลึก ว่ามันมาเป็นที่ระลึกตายเนี่ยครับ <laughs> ที่ระลึกไว้แต่นุ่งเหรียญงามไปล่ำพอกันแต่ผมก็ใส่แล้วงามมันนี่ก็จะใส่ไปทิมใส่ที่ใส่เสียงอยู่ มีอยู่มา30ตัวครับ เอาซื้อแนวมาล่ำก็ได้ ให้พี่น้องห้าพี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่ไปให้อยากใส่โกโก้ครับ ของผมใส่นี่เบอร์ L นะครับนี่เบอร์ L มันมี XL ครับบอก
XL มีห้าตัว
XL มี5ตัว
L 20
L นี่20เรื่องของภาษาสีใส่เสียงได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องข้างกันทราลักษ์28 29 30 31นะพอกันเด้อพี่น้องมันจันล้าน31นี่หน้า พี่น้อง30ครับเราก็ย่อมราชที่สไลด์ ของแชร์ลงมาละคำพอกันอยู่ละ เรื่องนะครับพี่น้องจะได้เสียอยากได้ สั่งจองมาเลยครับเวลาครับเดี๋ยวอยู่30ตัวไม่30ตัว เอาไปก็จะได้ลาบถูกกันทายต่อเด้อพี่กับเขากัน ลาบปลาเลยพี่แกงปลาสู้กิน ลาบปลากดกับมันนี่เลยปลากดปลาเท่าไหร่ เอาต้องสีไม่หลับดูผมบอกนั่นแหลก เอาสิแกงเอาที่หลักสิแกงน้ำครับแกงมูนี่แกงซดน้ำใส่พวกมะขามสุกใส่พวกนี่ใส่พวกบัวผักซีมูนี่เตรียมไว้แล้ว อันนี้ อาหารอันนี้บอกพี่น้องก่อนขอบคุณครับ เฮ็ดไปสู่หน่วยเรียกตามมากินอยู่วัดหมดเลยสวยๆตอนเพลแม่บ้านมันไป เป็นกรรมการ เลือกตั้งแล้ว สวยนะมันอยู่ดีเด้ หาเลี้ยงยากตัว แล้วมันนั่นแนวสิ เอาอะไรมาก็ผิดใจมัน มากกันละ ครับ มันนี่ต้มครับ ต้มน้ำ ใส่หน่อย มันถือเสียแล้วละ ทายกันนะรอบ่โอ้เหลือไปสู ดูเต่าได้ไหม อ๋อก็ด้านปวดตัว ครับนี่แกงครับ แกงปลามาหันละ แกงน้ำลาบน้ำ ชิมดีกว่านะ บะขามสุก ผักบัวผักซี่ แล้วก็สุดท้ายก็หยอดน้ำปลาแดกกันหน่อย น้ำปลาแดกต้มเลยครับน้ำปลาแดกต้ม ขามสุกผักบัวผักซี่ผักอีตู เรียบร้อยนะครับก็นะ นัวแล้วแกงแล้วมะขามเปียกน้ำปลากดได้ครับปลากดบานห้องเลยหัวมัน นี่โตมันเลยมันบ่ใหญ่ครับปลาซี่ห้องเลยล่ะ หัวมันแกง ก็สดน้ำ ลาบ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  นี่ลาบครับ ลาบอาหารเอาหัวมันต้มแกงหัวมันแน่โตมันแน่ อันนี้ ลาบครับ ครับ บ่ล้วน ล้วนไฟมันสุกสุกอีหลีได้บนสุกเหรียญนี่สุกครับ สุกแล้วปรุงได้ป่ะ พริกแซ่บ มะนาวจะหน่อยใส่ให้มันเย็นกันว่าพริกใส่ก้อนก็ได้ พริกจะใส่หลายมันเผ็ดดิพริกผงพริกขั่วมันเท่านี้ล่ะ ข้าวคั่วจะท่านเป่าใส่มันห่อนผงไหม เน่าใส่ยังหน่อยจะใส่หลายมันสม ใส่เพราะมันหอม ในมันก็ได้บนหน้ามันตัวลงจะหน่อย คน พริกกันมักแล้วจะมักครับเผ็ดมักเผ็ดก็ใส่หลาย หัวใส่หลายหน่อยมันหอม พอเคียงผงใส่ก่อนแล้วฮะมันเข้มต้องเดี๋ยว ใส่ข้าวเปลือกความกันเลย หอมปักหอมปลาเนี่ยผักบัวผักซี่หอมเปรี้ยวหอมใบม่อนก็มี เดี๋ยวกันนะ เพราะว่าตอนเฮาล้วนมันสุกเนี่ย คือเอาน้ำปลาแดกน้ำปลาสักหน่อยเดียว ต้มหัวมันน่ะ แกงเลยล่ะไม่แกงล่ะ ตัวก็มีดิ โอ้ หอมปักบัวปักซี่หอมห่วยห่วยมาแล้ว ตักบ่หลายดิ บัวก็ตักเอาอีก จงไว้กันแล้วเจ้าว่าจะตั้งไม่เป็นยังกินเสียดาย นะ มาเรื่อยบ้าน ผักครับ เทียมดอง ข้าวปุ้น ผัก เป็นตาแซ่บบ่ไปเนาะ ครับ ใส่น้ำเหล้านี่เบิด ผมว่าข้าวปุ้นมันแน่บ่ล่ะแม่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อมาแย่มาแค้น ทางไหนบุ ร้านเดี๋ยวมันกินหลังง่วงมากมันไปอยากเลย มันนี่แห้งเผากันดิ ไม่ได้ไปน้องมันรักแฟนแม่งไม่ได้ลาบปลาครับ ลาบปลากด ผักตัว หลายมันผัก มีปลาแดกตอน ปลากระเดือด ปลากระเดือดเปิ้นเปิดตัวกิน ก็เลยเอาไปเรียกตังค์ได้ไปน้องเอ้ย ผมก็อยู่วัด ไม่บ้านหรอก ตอนนี้ก็จะเริ่มลงคะแนนเดี๋ยวที่ครับมันเดี๋ยว3 โมงเนาะ มันเปิดตอน2 โมง พี่น้องก็ต้องป้ากันไป ใส่สีใส่เสียงครับ คดเอา ทำไม ถั่ว มันเท่านะ ผักหลาย หัวมันบนหัวมันเอาหัวปลากด ดู สดน้ำน้ำ หยิบหมูพักเนี่ย พักเจียงจะป่าเอามือล่ะ เอามือจะกินเนาะ แซ่บพวกเขา นี่ปลา ปลาครับ นี่ปลา สดครับสดแซ่บหลาย พอแล้วว่าอีก อย่าลืม พี่น้องไปใส่จิตใส่ใจนะครับเด้อ มันนี้มือสำคัญ อีกมือหนึ่ง มักเบอร์ไหนมักเสียงไหนเรียกเอา ก็พี่น้องละ เพชรดีป่ะครับขอบคุณ ก่อนหมายก่อนบีบแล้ว ต้องออกตัวเงี้ยไม่ได้ น้ำปลาน้ำปลา เขาแล้วก็จะใส่ยักษ์ถ้วยเยอะกับปุ่นกันเลย น้ำใต้น้ำล่างแล้วกับเจียมด้วย หลายเมนูครับเบาๆระวังอร่อยอร่อย สดเอาครับ สดแล้วจะเอาเขาสิ หลายอย่าง บ่เจ้าแสบพวกเราไม่มูมันยังตั้งไหนมูงานน้ำเหนียว ตั้งยังต่อกัน ไปอยู่ตัวกินกับขอบคุณ นี่พริกเผาพริกเผาได้ครับเยอะแยะ อย่าลืมเด้อเสียได้ไม่น้อยก็ได้30ตัว ใส่ XL เนี่ย5ตัว
M เบอร์ M ห้าตัว
เบอร์ M เนี่ยโอ้ M เนี่ย5ตัว
L 20ตัว
L นี่20ตัว ผมจะฝากเบอร์โทรไว้กับคลิปนี้เด้อ งอนเขามาเบิ่งเดี๋ยวมาติดต่อมาค่าส่งรวมแล้ว เพิ่งเบิด300กว่าแพงครับ ค่าส่ง50 บาท นี่จำนวนจำกัดนะครับ30ตัว ถ้าไม่ต้องได้ บอกมาแล้วกัน ตบตูดนะครับมันตบดากได้ตบตูด <laughs> อย่าว่าบัวบักอือนะพี่น้องตะล่ำตะวัน ผู้เฒ่าวันไหวว่าบัวบักอือ บวชฟักทอง ตัวกับวันไปมันยังหลายแนวผม อันนี้ปักแป้น ดองมาให้ครับ ดองที่บ้านนะ ฝากไปฝากเนาะฝากเด้อคลิปนี้ เมื่อนี้เมนู ต้มปลา ลาบปลา ปลาย่างปลา แล้วก็ข้าวปุ้น หลายแนว มีของหวาน ผมก็ดีกินไปได้ละ เราไปติมบัตรประชาชนโอ้ย เปล่าอะไรไปติมผู้แทนเลย พี่น้องในเรื่องกันแล้วกัน ฝากกินของคนนี้นะครับเด้อเข้ากันสวัสดีครับ